สวัสดีค่ะ เรามาแอบชม นกกานะคะ ภาษาเราก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่นี่ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ตัวดำๆสองตัวอยู่นี่สามตัวค่ะ ก็กำลังบิน ตรงนี้เรามาอยู่ตรง แอ่งน้ำจืดตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาได้ ขุดลอกแล้วก็ได้ทำให้เป็นที่อาศัยของกบนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเดินไปทางนู้นเขาจะมีท่อให้กบลอดเข้าไปตรงนู้นนะคะ ซึ่งไม่ให้กระโดดข้าม เพราะว่าจะทำให้รถ ชนและเหยียบนะคะ แล้วก็นี่กาหรือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้น่ะ สีดำๆตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่ ๆ ที่อยู่บนกิ่งไม้นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาศัยของนกค่ะ หากินนะคะ ซึ่งเรามาถ่ายตรงนี้ก็เพราะว่าเราอยากได้วิว สวยๆ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ขุดลอก แล้วก็วางท่อทางนู้นนะคะ ทางนู้นเพื่อจะให้กบข้ามเนาะ ทางนู้นนี่เราก็อยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่สัตว์ต่างๆ มาหากินกันอยู่เนาะ หากินกันอยู่ตรงนี้ สวยงามมากนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำของสัตว์นะคะ ของนกค่ะ นกเป็ดน้ำนกต่างๆ ก็จะมาหากินอยู่ในแหล่งน้ำนี้นะคะ ในแหล่งน้ำที่เรากำลังเดินอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น รังนกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะพี่น้องนี่ อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยมองไม่ชัดก็เห็นดำๆอยู่นะ รังนกเยอะแยะไปหมดเลยเนาะก็ จะเป็นนกกระจิบนกกระจาบอะไรเราก็ไม่รู้แหละ เยอะเยอะเยอะมากค่ะ ต้นนี้มีแต่รังนกค่ะ ไม่รู้ตระกูลเดียวกันหรือเปล่าดูนะนี่ โอ้ยเยอะไปหมดเลยรังนกเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย นี่ เห็นไหมเนี่ย อะไรนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็อยู่ตามนี้เห็นไหมเนี่ย เยอะมากรังนก ก็ ภาพรวมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำ ตรงนี้สัตว์ อันนี้ก็จะเป็นพวกของ ตัว warbler warbler ก็คือสัตว์น้ำคล้ายๆแมวน้ำเนาะ warbler เขาก็จะขนสัมภาระมากองอยู่ตรงนี้เนาะนี่ นี่เขาจะขนกิ่งไม้มาอยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าข้างล่างนี่จะเป็นที่อยู่อาศัยเขาหรือเปล่าตัว warbler ตัวที่กัดต้นไม้ ก็จะเห็นมีรูเนาะจะมีรู เราก็ไม่แน่ใจว่าเขากัดต้นไม้แล้วก็ เอามากอง อยู่แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ แหล่งน้ำตรงนี้ก็เป็นที่อาศัยของนกเป็ดน้ำแล้วก็ ของสัตว์ต่างๆ เนี่ยตัว warbler ก็คือตัวคล้ายๆแมวน้ำ ตัวไม่ใหญ่มาก เขาจะกัดต้นไม้แล้วเขาจะเอามากองทำเป็นบ้านอยู่ใต้น้ำแบบนี้นะคะ เป็นแหล่งน้ำตัวนี้ก็เป็นที่อาศัยของสัตว์ หลายๆประเภทค่ะ ที่มาหากินตรงโน้นก็จะมีลอยอยู่นู้นมองเห็นชัดๆอยู่นั่นนะคะ ก็จะมีกบอาศัยอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นตัวกบง่ายๆ ยากที่จะเห็นตัวกบเนาะนี่ค่ะ อากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะ มี เรียกอะไรเนี่ยรังนกก็อาศัยอยู่บนต้นไม้แบบนี้เนาะรังนก ก็อาศัยกันอยู่แบบนี้ค่ะ ผู้คนก็เดินไปมากวักไขว่กันนะคะ โรงเรียนก็ เปิดนะคะนี่ค่ะแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานะคะ ก็เอามาให้ติดตามรับชมและเป็นแหล่งน้ำตรงนี้เป็นที่กบอาศัยด้วยนะคะ กบสวีเดนนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับไปที่รถนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นที่ที่หนึ่งที่มาจากเชื่อมกันนะคะ แต่ว่าน้ำก็ไปมาหากันไม่ได้ ก็จะมีทางเดินสำหรับผู้คนเนาะเดินเที่ยวเดินชมกันอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็ไปโรงเรียน ก็จะมีนกมีอะไรก็มาหากินในน้ำนี่นะคะ ตรงแอ่งน้ำตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ